สวัสดีครับผมช่างหนุ่มนะครับ เมื่อวานนะครับหลังจากที่ขัดกระดาษทรายเสร็จไปนะครับ มีพี่น้องนะครับอยาก เห็นนะครับว่า ช่างหนุ่มขัด ลบรอยกระดาษทราย step แรกใบแรกเป็นยังไงบ้าง ใช้ ใบอะไรใช้เครื่องขัดอะไรแล้วก็ใช้ยาขัดอะไร เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม ใบขัดที่ใช้นี่เลยใบ ใบนี้นะครับขนแกะขาวนะครับของ Work Stuff นะครับ Work Stuff นี่เป็นขนแกะแท้เป็นขนแกะขนสั้นนะครับผม ใบนี้นะครับผมพี่โป้งนะครับพี่โป้งอ่าก็อดแลบท่าอิฐนะครับ นำมาให้ผม ลองทดสอบใช้งานปรากฏว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะใบขัดหรือเป็นเพราะแลกเกอร์หรือเป็นที่ยาขัดหรืออะไรนะครับที่จริงแลกเกอร์เนี้ยเป็นแลกเกอร์ที่ นกแก้วตัวท็อปเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะแข็งมากๆแต่พอขัด ใบแรก step แรกด้วยใบขัดขนแกะตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมผมว่าน่าสนใจมากๆเลยเครื่องขัด เครื่องขัดเป็นของโรตารี่นะครับโรตารี่ อันนี้รอบต่ำสุดก็รอบ หนึ่งพัน นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองขัดตรงนี้ อ่าส่วนยาขัด แบบหนึ่ง ส่วนยาขัดนะครับเป็นยาขัดหยาบนะครับผม ตัวนี้ผม ยังอุบไว้อยู่นะครับเพราะว่าผมยังทดสอบการใช้งานอยู่ แต่เบื้องต้นเนี่ยถือว่าขัดลงดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพอได้ผลอะไรยังไงแล้ว ผมจะเอามาขายนะครับสำหรับยาขัดตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวขัดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนี่ครับ ใบขัด Work Stuff Working ครับ Working ตอนขัดเนี่ยรู้สึกว่ามันลื่นมันลื่นกว่าใบขนแกะทั่วไปมัน มันไม่ดึงมือเรานะครับมันไม่ดึงมือมันขัดลื่นสบายเลยครับ มันขัดลื่นขัดง่าย ก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นที่ใบขัดขนแกะ หรือว่าเป็นที่อะไร พอขัด step เดียวเที่ยวเดียวเนี่ย เส้นกระดาษทรายหายแล้วก็ ความเงาเนี่ย เยอะมากๆนะครับ รอยรอยโฮโลแกรมรอยอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ขัดง่ายมาก พอเป็นสังเขปนะครับ ขัดให้ดูพอเป็นสังเขป ไม่นานนะครับ อันนี้ผมจบที่กระดาษทรายเบอร์สองพันไว้เป็นแลกเกอร์ตัวท็อปของนกแก้วนะครับ ผ้าอยู่ไหนอ่ะ โอเคแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปหาผ้ามาเช็ดก่อน ช่างหนุ่มนี่ไม่เตรียมพร้อมเลย มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอฉีกเทปกาวก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆ คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะครับ ไม่ตัดต่อเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ ใบแรก ใบแรกเที่ยวแรกเที่ยวเดียว นี่ครับ ใบขัดที่ใช้เป็นขนแกะขาวนะครับ นี่เลย Work Stuff Work Stuff โอ้ย <laughs> พี่โป้งนะครับ พี่โป้งนำมาให้ทดสอบใช้งานบอกว่าชักโดมใช้ดีนะ เอาไปลองใช้ดูหน่อยนะครับ เอาไปลองใช้ดูหน่อย นี่เลย สุดยอดอยู่นะ เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย ขนแกะขาวอันเนี้ย เนี่ย ขนแกะขาวเนี่ย ขนแกะแท้นะครับ ขนแกะแท้ ขนสั้นๆ เนี่ย ได้ผิวประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจใบขัดเนี่ย เดี๋ยวลองไป พิมพ์ค้นหา Work Stuff นะครับ Work Stuff ในเพจนะครับ เขามีเพจอยู่นะครับ ไปลองไปลองไปลองเลือกหาสินค้าอ่าอันเนี้ยมีเยอะมากๆเลยผมเห็นพวกแปรงพวกเครื่องมือ detailing อะไรเนี่ยเยอะมากนะครับ ยี่ห้อนี้ สำหรับงานขัดก็ประมาณนี้ โอเคครับผม